ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ พบกับ Carise Channel นะคะ ค่ะจุฑาพรนันทจินดานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง topic เรื่องของร้อนนี้ไม่ต้องกลัว ถ้ามีตัวช่วยดีๆ อย่าง Aqualezz นะคะ เรามาพูดถึงปัญหาหน้าร้อนก่อน แล้วเราจะมาพูดกันอย่างที่เรารู้จักกันดีก็คือ Aqualezz นะคะ เราพูดกันหลายรอบแล้ว Aqualezz ก็คือน้ำยาอาบน้ำแห้งที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำนะคะ เราจะมาใช้มันเป็นตัวช่วยดีๆ กันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะเอามาใช้ยังไงกับปัญหาไหนบ้างนะคะ ปัญหาแรกที่พบในหน้าร้อนเลยนะคะ ปัญหาแรกก็คือเรื่องของเหงื่อออกมากนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าเวลาที่เราเหงื่อออกมากๆ แม้ว่าเราอยู่ในที่ร่มก็เถอะนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยค่ะอุณหภูมิมันจะกระจายไปทั่วเลยนะคะ เพราะว่าความร้อนมันเป็นการแผ่รังสีนะคะ เป็นการแผ่รังสีไปเนี่ย เพราะฉะนั้นก็คือทุกที่ก็จะได้รับความร้อนหมด ถึงแม้จะมีที่กำบังนะคะ ลมที่พัดเข้ามาก็ยังเป็นลมร้อนอยู่ดี เพราะฉะนั้นกรณีที่เราเหงื่อออกมากๆนะคะ เราก็จะเจอปัญหาว่าเหงื่อมันก็จะมาออกตาม ซอกข้อพับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คอเนี่ยค่ะ บางทีบางคนเจอเหงื่อไหลตามหน้าเข้าตาบ้างแสบตาใช่ไหมคะ แล้วก็ คอลงมาซอกรักแร้นะคะ แล้วก็เจอประเภทแบบข้อพับทั้งหลายนะคะ แล้วก็มาเจอถึงกระทั่งเท้าเรานะคะ ก็ยังมีเหงื่อออกมาได้นะคะ ซึ่งอันนี้เองนะคะ เวลาที่เหงื่อออกมาแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ แบคทีเรียในหน้าร้อนมันก็จะเจริญเติบโตได้เร็ว เพราะฉะนั้นแบคทีเรียที่เจริญเติบโตได้เร็วเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผล ให้ ตัว กลิ่นนะคะ หรือว่าบริเวณซอกอับทั้งหลายที่มีเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีกลิ่นนะคะ เรียกว่ากลิ่นอับ กลิ่นหมักหมม หรือกลิ่นรักแร้กลิ่นตัวอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งปัญหาที่ตามมาแน่นอนนะคะ ก็คือ เกิดบุคลิกภาพที่เราไม่ต้องการนะคะ หรือว่าเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะไปพบปะผู้คนยังไง คนที่อยู่ใกล้เราเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะ มีปัญหาแบบนี้กับเราไหมใช่ไหมคะ บางทีเราได้กลิ่นคนอื่น แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรามีกลิ่น แล้วไปให้คนอื่นนะรบกวนหรือเปล่า หรือเราไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะคะ เราก็จะต้องมาแก้ไขนะคะ ว่าแก้ไขยังไงบ้างแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาที่เรารู้กัน ข้อแรกก็คือพยายามเลือกเสื้อที่มันใส่แล้วมันมีการระบายอากาศที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าเช่นผ้าฝ้าย หรือผ้าใยสังเคราะห์ที่มันมีการระบายอากาศที่ดีนะคะ หลีกเลี่ยงผ้าที่มันเป็นผ้าหนาๆที่มีอย่างเช่น ตอนนี้ผ้าที่เป็นหนังเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ อันนี้เราต้องแบบว่าหยุดใช้เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยมีเหงื่อมากขึ้นนะคะ อาจจะใช้เป็นเสื้อแขนสั้น นะคะ หรือเสื้อแขนยาวได้เนี่ยในกรณีที่มันระบายอากาศได้ดีก็อาจจะใช้เป็นเสื้อแขนยาวได้นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นเสื้อที่มีคอปกปิดคอมาก อันนี้เราก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ลงนะคะ จากการที่เราเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ อย่างที่2คืออยู่ในที่ระบายอากาศที่ดีๆนะคะ อย่างเช่นว่าเราอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้าน ถ้าเราไม่ได้นั่งในห้องแอร์เราไปอยู่เนี่ยอาจจะต้องอยู่ในที่ร่มที่มีการระบายอากาศคือมีลมพัดผ่านได้ดี อย่างเช่น ปกติถ้าเราอยู่บ้านนะคะ เราเปิดหน้าต่างบานเดียวเนี่ยและเราไม่ได้เปิดประตูหรือมีช่องทางออกของลม2ทางเนี่ยลมมันจะผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะไม่มีการระบายอากาศนะคะ ถึงแม้จะเปิดหน้าต่างไว้ข้างเดียวก็เถอะนะคะ มันก็ไม่มีผลอะไร ถ้าเราปิดประตูห้อง และเราเปิดหน้าต่างไว้ลมมันก็ไม่มีการถ่ายเทนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูว่ามันมีการถ่ายเทระบายอากาศยังไงบ้างนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีประเภทพัดลมส่วนตัวนะคะ ติดตัวไว้เลยเพื่อให้มีการ พัดนะคะ เพื่อพัดเวลาลมพัดก็คือลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่ถูกไหมคะ เมื่อเรามีการหมุนพัดลมแล้วเนี่ย มันก็จะทำอากาศหมุนรอบๆตัวเรา แล้วมันก็ทำให้เกิดการระบายอากาศขึ้นมานะคะ ส่วนข้อที่3 อันนี้ง่ายมากเลยตัวช่วยของเรานี่ค่ะ ตัวนี้เอง Aqualezz Bath นะคะ ที่เราเคยเห็นกันเป็นขวดอย่างนี้นะคะ เราที่ใช้กันอยู่นะคะ Aqualezz Bath ใช้ยังไงได้บ้างนะคะ อันนี้เราจะสาธิตให้ดูนะคะ การใช้งานนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเซตพกพา ซึ่งคิดว่าใครๆที่ตอนนี้หน้าร้อนไม่ควรจะพลาดเซตนี้นะคะ ควรจะมีติดตัวไว้นะคะ เพราะว่ามันใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวน้ำยาที่ใส่เข้าไปนะคะ กับทิชชู่อัดเม็ด เราไม่ต้องพกพา ห่อทิชชู่ใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานอาจจะเป็นห่อทิชชู่ใหญ่ๆ เวลาที่หน้าร้อนขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันก็จะเจอปัญหาว่าทิชชู่มันก็จะแห้งเร็ว เพราะว่ามันโดนความร้อน ใส่ไว้ในรถบ้างนะคะ หรือกระเป๋าวางไว้ในรถบ้างมันก็จะแห้งนะคะ อันนี้เป็นปัญหาแต่ของเราเนี่ยค่ะไม่ต้องกลัว เพราะว่าน้ำยาเองมันอยู่ในขวดนะคะ เวลาใช้ออกมาปุ๊บเราก็กางผ้านี้ออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะมาเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะ เอามาเช็ดได้เลย ซึ่งอันนี้เองนะคะ เวลาที่เราเช็ดปุ๊บนะคะ สมมติเราใช้เช็ดอยู่บ้างไหนนะคะ ในพวกซอกรักแร้อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ อันนี้เรานั่งในรถหรือว่าอาจจะนั่งอยู่ที่ทำงานตรงที่แบบไม่มีคนปลอดคนนิดนึงอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ต้องเข้าห้องน้ำเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ หรือว่าเช็ดเท้า คนที่เจอปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่มีใครบอกเรา อย่างเช่นเวลาที่เราแบบไปนั่งประชุมอยู่กับเพื่อนๆบางทีใส่รองเท้าแตะอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใส่รองเท้าปุ๊บพอเราถอดรองเท้ามาปุ๊บเพื่อนจะแบบ ทำไมมันเหม็นอย่างนี้จะบอกเขาก็ไม่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ เวลานั้นนะคะ เราใช้เช็ดปุ๊บเราปล่อยแห้งนิดนึงเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอันนี้เองเราไม่จำเป็นต้องไปถูเพื่อให้เกิดฟองนะคะ หรือว่าถูปุ๊บเป็นเกิดฟองปุ๊บแล้วเช็ดให้แห้งอย่างนี้ไม่จำเป็นนะคะ เราแค่ลูบไปปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะขจัดเอาสิ่งสกปรกออกไป เพราะฉะนั้นเวลาที่คราบเหงื่อออกไปแล้วแบคทีเรียออกไปแล้วนะคะ กลิ่นมันก็จะหมดไปด้วย ก็จะลดปัญหานะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น มีความมั่นใจที่มากขึ้นนะคะ ก็พกติดตัวไว้ได้นะคะ ข้อที่2นะคะข้อที่2ก็คือผิวมีอุณหภูมิสูงขึ้น อันนี้หลายคนจะสงสัยว่าผิวอุณหภูมิสูงขึ้นคืออะไรมันก็คือตัวร้อนนั่นแหละค่ะเวลาที่เราจับผิวปุ๊บเอ๊ะทำไมผิวเราร้อนขึ้นนะคะเวลาที่หน้าร้อนปุ๊บแม้ว่าเราอยู่ในที่ร่มก็เหมือนกันนะคะเวลาที่เราไม่ได้เจอแดดโดยตรงใครที่เจอแดดโดยตรงเนี่ยอย่างที่บอกค่ะหนึ่งก็คือมี UV เวลาโดนมาปุ๊บผิวไหม้เกรียมได้นะคะอย่างที่สองก็คือผิวอุณหภูมิสูงขึ้นเวลาที่ผิวอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยค่ะมันส่งผลให้เกิดความรุนแรงบางคนอาจจะเกิด ลมแดดนะคะเป็นลมแดดไปได้เลยก็มีนะคะหรือว่าคนที่เจอปัญหาบ่อยๆอย่างเช่นเข้าห้องแอร์ออกเข้ามาอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยค่ะเข้าเซเว่นออกจากเซเว่นมา ร้อนเข้าไปใหม่ ออกไปตรงนู้นตรงนี้เข้าห้องแอร์ออกห้องแอร์โดยที่ไม่ใช่คนที่ทำงานในห้องแอร์ประจำนะคะเวลาเข้าออกแบบนี้ค่ะก็จะเจอปัญหาว่า เราจะรู้สึกปวดหัวบ้างนะคะเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ความร้อนมาโดนนะคะ ความร้อนมาอยู่ที่บนหัวเราเนี่ยค่ะตรงมาเลยโดยตรงนะคะพอมันโดนหัวเราปุ๊บเส้นเลือดเราเนี่ยค่ะบริเวณเนี่ยค่ะเราจะเจอขมับเราเนี่ยมีเส้นเลือดอยู่ใครที่สังเกตได้เลยเวลาที่เราแบบว่าปวดหัวหรืออะไรเนี่ยเส้นเลือดที่ขมับเนี่ยมันจะโป่งขึ้นมาใช่ไหมคะมันจะโป่งขึ้นมาตัวนี้เองค่ะเวลาที่เราโดนความร้อนเหมือนกันความร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นเลือดพวกนี้ขยายตัวได้นะคะเวลาขยายตัวได้นะคะปกติแล้วเนี่ยพอเส้นเลือดขยายตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยปวดหัวได้นะคะอาจจะมีความผิดปกติอย่างเช่น ความดันของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะอาจจะเป็นลมแดดเป็นอะไรประมาณนั้นที่บอกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราโดนความร้อนเข้าที่ศีรษะเราอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะคะอันนี้สำคัญเราจะ ป้องกันไม่ให้ตัวอุณหภูมิผิวเราเนี่ยร้อนขึ้นเพื่อไม่เกิดปัญหาเรื่องของลมแดดหรือว่าถ้าเราโดนความร้อนแล้วผิวอุณหภูมิสูงขึ้นมากๆนะคะมันก็จะเหมือนเราเคยเหมือนเวลาทอดหมูหนังหมูค่ะเวลาที่โดนความร้อนเป็นไงคะมันจะพองขึ้นมาใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันความร้อนอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ความร้อนที่สูงขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ผิวเรานะคะเป็นเม็ดผดขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะเวลาที่เม็ดผดมันขึ้นมาจากความร้อนเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างเช่นเวลาที่เราเหงื่อออกปุ๊บ มันก็จะแสบ นะคะเวลาก็จะแสบเลยเวลาเราแสบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เกาพอเกาปุ๊บก็เป็นแผล นะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญที่เกิดจากผิวอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ การแก้ปัญหาของการที่ผิวอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยทำได้ยังไงบ้างนะคะหนึ่งก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยง ตัวอุณหภูมินะคะที่ มีอุณหภูมิสูงๆนะคะหรือว่าเวลาจะออกแดดทีเนี่ยค่ะเราก็ต้องแบบมี เครื่องกำบังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นร่มหมวกนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่บังแดดเราไว้นิดนึงนะคะเวลาที่เราอยู่ในภูมิสูงนานๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้ผิวอุณหภูมิเราสูงขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งเรานั่งในรถเนี่ยค่ะ รถเราเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าติดแอร์แล้วมันจะ หายร้อนในทันทีนะคะ ตัวความร้อนเองมันก็ยังสามารถเข้ามาในรถได้จากทางกระจกหน้ารถหรือกระจกด้านข้างอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองค่ะก็สำคัญเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือการทำให้อุณหภูมิที่ผิวเราเย็นลงนะคะทำอุณหภูมิผิวเย็นลงเนี่ยคุณก็บอกง่ายๆอาบน้ำเช็ดตัวแต่เวลาที่การอาบน้ำเช็ดตัวเนี่ยถามว่าการใช้น้ำ เปล่าๆน้ำปกตินะคะหรือว่าใช้ทิชชู่เปียกอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแค่น้ำเฉยๆขึ้นมาเนี่ย มันก็จะส่งผลอย่างเช่นพอเราไปเช็ดไปปุ๊บเนี่ยค่ะ น้ำมันไม่มีอะไรมันก็ระเหยระเหยไปปุ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะบนผิวใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้เองนะคะ Aqualezz ของเราเนี่ยค่ะมีตัวที่เราเรียกว่า soothing agent ก็คือตัวที่ทำให้ผิวมันเย็นลงนะคะ ตัวที่ทำให้ผิวเย็นลงก็คือเวลาที่เราเช็ดไปปุ๊บเนี่ยค่ะตัวผิวเองเนี่ยจะเย็นลงเนื่องจากว่าเรามีตัวอะโลเวล่าเรารู้กันแล้วนะคะว่าอะโลเวล่า คือว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะมีผล ในเรื่องของการบำบัดพวกแผลไฟไหม้ใช่ไหมคะมีฤทธิ์กันแดด ในส่วนนี้นะคะเวลาที่เราใช้ทาลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะเวลาที่น้ำระเหยไปปุ๊บตัวอะโลเวล่าเองเนี่ยมันจะคงที่ผิวแล้วมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยเย็นลงเราจะได้รู้สึกได้ทันทีเลยค่ะว่าผิวเย็นลงแล้วก็จะรู้สึกสบายผิวนะคะคำว่าสบายผิวเนี่ยคือการทำให้สิ่งที่เราทาลงไปแล้วเนี่ยค่ะมันทำให้ผิวเรารู้สึกว่าไม่เหนอะหนะนะคะแล้วก็สุขสบายขึ้นนะคะไม่ได้ร้อนแล้วก็คงอุณหภูมิอยู่ได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบ เช็ดปุ๊บแล้วจะเย็นทั้งวันเราไม่ได้ใช้แป้งเย็นนะคะเวลาที่เราบอกลดอุณหภูมิผิวไม่ใช่เราใช้แป้งเย็นนะคะเพราะแป้งเย็นมันเป็นแค่ความรู้สึกเย็นแต่ผิวหนังเราเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ความเย็นมันไม่ได้ลดลงนะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็คือมันจะตัวน้ำเองค่ะมันจะดึงเอาความร้อนออกจากร่างกายก็คือมันพาความร้อนออกจากร่างกายนั่นเองพอน้ำพาความร้อนออกจากร่างกายปุ๊บตัวว่านหางจระเข้มันก็จะเข้าไปมีฤทธิ์ในการที่ทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะเย็นลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เราสามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยนะคะบางคนเนี่ยใช้น้ำประปาธรรมดาเช็ดถ้าใช้น้ำประปาธรรมดาก็ต้องระวังนิดนึงเพราะในน้ำประปามีคลอรีนค่อนข้างสูงนะคะคลอรีนเองนะคะเมื่อโดนผิวก็จะทำให้ผิวเนี่ยแห้งนะคะเวลาผิวแห้งปุ๊บก็จะเจอปัญหาเลยค่ะว่าเราก็จะเกิดอาการผิวแห้งตามมาซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในข้อต่อไปนะคะอันนี้ของเราเนี่ยผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะคะ มันจะทำให้ เราสามารถใช้ได้โดยที่ในคนผิวแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้นะคะ ส่วนปัญหาที่3นะคะปัญหาที่3ที่ใครอาจจะไม่ได้นึกถึงเลยว่ามันเกิดในหน้าร้อนด้วยก็คือผิวแห้งนะคะปกติคนเราก็จะมีผิวมันผิวแห้งผิวธรรมดาผิวผสมนะคะใครที่ผิวธรรมดาก็โชคดีหน่อยนะคะเวลาที่หน้าร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากมายหน้าหนาวก็ไม่ได้ว่าแห้งมากมายนะคะคนผิวมันก็อาจจะเกิดปัญหาเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาเวลาหน้าร้อนก็จะมันเยอะหน้าหนาวก็จะดีหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ดีมากนะคะก็เกิดปัญหาเหมือนกันแต่คนที่ผิวแห้งนี่แหละค่ะสำคัญเวลาที่เขาหน้าหนาวเนี่ยเขาก็แห้ง เวลาหน้าร้อน ไม่ใช่เขาไม่แห้งเขาก็แห้งเหมือนกัน แล้วเป็นปัญหากับเขาก็คือว่าเวลาที่หน้าร้อนแล้วผิวเขาแห้งจริงแต่เหงื่อก็ยังออกถูกไหมคะเหงื่อออกมาปุ๊บเป็นยังไงคะเวลาที่เราทาโลชั่นไปปุ๊บเขาผิวแห้งก็ต้องทาโลชั่นพอทาโลชั่นไปปุ๊บเหงื่อออกเยอะไม่เหมือนหน้าหนาวพอทาโลชั่นไปปุ๊บเหงื่อออกเยอะก็ทำให้เป็นเมือกนะคะก็จะรู้สึกไม่สบายตัวเลยรู้สึกเหนอะหนะเหนอะหนะนะคะก็ไม่สบายตัวแล้วเหมือนอย่างเช่นบางคนใช้กับหน้าอย่างเช่นว่ามีรองพื้นมีอะไรอยู่เวลาเหงื่อออกปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า มันเหนอะหนะไปหมดนะคะซึ่งปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราจะสังเกตได้ว่า เหตุผลที่ทำไมถึง ทำให้ผิวแห้งเราแห้งนะคะเพราะว่าความร้อนเองเนี่ยค่ะมันส่งผลให้น้ำบนผิวเราเนี่ยค่ะระเหยได้เร็วนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยผิวแห้งเราจะสังเกตอาการผิวแห้งของเราหรือว่าอาการที่เราเนี่ย ได้น้ำไม่เพียงพอได้ยังไงบ้างนะคะอย่างแรกก็คืออาจจะมีอาการตาแห้งคอแห้ง นะคะหรือว่าจับแล้วผิวแห้งไปเลยก็ได้นะคะซึ่งอันนี้เองอ่ะก็จะเห็นง่ายๆเลยบางคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผิวแห้ง แล้วก็ เบื้องต้นนะคะจะเจอคนที่แบบเหมือนไอบ่อยๆระคายคอบ่อยๆค่ะเพราะว่าอันนี้ค่ะเราดื่มน้ำน้อยบางวันเราอาจจะลืมนึกไปเลยเราดื่มน้ำวันแค่แก้ว2แก้วมันจะทำให้เรารู้สึกระคายคอแล้วเราก็จะไอบ่อยๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของการที่เราผิวแห้งเลยนะคะเพราะว่าอย่างผิวด้านนอกเรายังมองเห็นนะคะแต่ว่าในลำคอเราค่ะมันมีเมือกมีความชุ่มชื้นอยู่ถ้าเราได้น้ำไม่พอปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะทำให้เยื่อบุพวกนี้ค่ะมันแห้งพอแห้งปุ๊บเราก็จะระคายคอแล้วเราก็จะไอบ่อยๆเพราะฉะนั้นเราลองสังเกตตัวเองนะคะว่าถ้าใครที่ไอบ่อยๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปนะคะ ซึ่ง การแก้ปัญหานะคะการแก้ปัญหาอย่างแรกเลยก็ง่ายๆเลยก็เป็นการแก้ปัญหาให้ตรงจุดก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วเพราะฉะนั้น8แก้วตอนนี้เราก็เรามาคำนวณดูว่าถ้าแก้วหนึ่งประมาณ200ซีซีก็ประมาณ 1,600 ซีซีต่อวันก็น้ำขวดที่เป็นประมาณ 1,500 ซีซีเนี่ย1ขวดเนี่ยต่อวันก็น่าจะเพียงพอแล้วเราลองดูซิว่าวันหนึ่งเรากินน้ำได้ขนาดนั้นไหมนะคะบางคนกินน้ำ1แก้วเช้ามาแก้วหนึ่งแล้วหลังจากนั้นไม่ได้กินน้ำเลยไปกินกลางวันอีกทีนึง อาหารกลางวันเย็นกินอาหารเย็นอีกรอบนึงนะคะ3รอบแค่นี้เองแล้วก็ไม่กินน้ำและกลางคืนก็กินอีกแก้วหนึ่งสังเกตได้ว่ากินได้แค่4แก้วแล้วบางคนอาจจะกินแค่น้ำนิดเดียวไม่ได้กินน้ำเยอะนะคะใครที่กินน้ำเยอะไปก็อาจจะเกิดปัญหาว่าไม่อยากเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำบ่อย รู้สึกไม่สะดวกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราก็ต้องดูว่าแล้วมันดื่มน้ำไม่เพียงพอกับเหงื่อหรือว่าที่เราสูญเสียเหงื่อหรือว่าปรับสมดุลน้ำในร่างกายหรือเปล่านะคะ อย่างที่2ก็คือ เรื่องของการอาจจะเป็นการทาโลชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ก็ต้องเลือกโลชั่นให้เหมาะกับสภาพผิวเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ตัวช่วยสำคัญของเราก็อย่าลืมนะคะ Aqualezz Bath ของเรากับทิชชู่อัดเม็ด ของเรานะคะ อันนี้เองเนี่ยค่ะถามว่าใช้แล้วช่วยอะไรได้บ้าง เมื่อเราเช็ดไปบนผิวหนังนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้อะโลเวล่ามันจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย pH 5.5 ถึง 5.8 มันจะทำให้เกิดความสมดุลของกรดไขมันบนผิวหนัง มันก็จะไม่ทำให้ผิวเราแห้ง เหมือนกับการที่เราใช้น้ำเปล่าเช็ดลงไปบนผิว เพราะว่าเวลาที่เราใช้น้ำเปล่าอย่างเช่นน้ำที่มีคลอรีนน้ำธรรมดาเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลให้คลอรีนเนี่ยทำให้ผิวเราแห้งนะคะ หรือว่าการที่เราใช้โลชั่นตัวอื่นๆโลชั่นอื่นๆเนี่ยทาไปปุ๊บเนี่ยค่ะ โลชั่นเองไม่ได้ช่วยในเรื่องของการกำจัดสิ่งสกปรกอย่างแรกนะคะ อย่างที่2ไม่ได้ช่วยให้เย็นลงนะคะ อย่างที่3โลชั่นให้แค่เคลือบผิวให้ความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่ได้มีผลในการที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นได้จริงเท่ากับกรดไขมันบนผิวหนังเรา เพราะฉะนั้นตัวนี้เองค่ะก็จะเป็นตัวช่วยที่ว่าทำให้เราได้ความชุ่มชื้นที่มันอยู่บนผิวเรา แล้วเท่ากับกรดไขมันบนผิวหนังเราด้วยนะคะ ไม่ทำให้เกิดความเหนอะหนะหรือว่าเสียสมดุลของผิวไปนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีโปรดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีเซ็ตพกพาอันนี้ไว้นะคะ ใครที่ขาด item นี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องเป็น item หนึ่งที่เราติดตัวไว้เลยนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะคะในการพกพาไปไหนก็ได้นะคะ มีเซ็ตพกพาตัวนี้เองเนี่ยค่ะ เราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำโดยที่มี Aqualezz เนี่ยค่ะ เราใช้เติมในเซ็ตเนี่ยค่ะ ใครที่เป็นคนที่แบบชอบขี่จักรยานออกไปท่องเที่ยวมีกีฬาด้านนอก อย่างเช่น ตอนนี้สเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะฮิตอันนี้นะคะเราสามารถเอาไปได้หมดเลย แล้วก็มีที่ใส่ทิชชู่เนี่ยค่ะ ซึ่งทิชชู่เองเนี่ยสามารถที่จะเอาเพิ่มเติมได้นะคะ ก็เอาทิชชู่เนี่ยค่ะออกมานะคะ ตรงนี้ แล้วก็ มาวางบนนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ได้แบบเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เองนะคะเป็น item ที่เราพกติดตัวไว้นะคะ ถ้าเราขาดแอลกอฮอล์เจลไม่ได้ อันนี้ดีกว่าแอลกอฮอล์เจลตรงที่ว่าเราสามารถใช้แทนน้ำกับสบู่ได้เลยนะคะ ใช้แทนการอาบน้ำได้ เช็ดพวกเหงื่อหรือว่าคราบสกปรกอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็เช็ดแล้ว เราไม่ต้องพกผ้าขนาดใหญ่นะคะ ไม่ต้องพกผ้าขนาดใหญ่ เราพกแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ต้องมาขยี้ให้เกิดฟอง แล้วเรารู้สึกเหมือนอาบน้ำให้คนอื่นเห็นเอ๊ะเป็นไงแต่ว่านี่เราแค่เช็ดเฉยๆค่ะแล้วแค่เช็ดแล้วนั่งเฉยๆไปแล้วเราเช็ดไปปุ๊บเนี่ยคนก็จะไม่รู้แล้วว่าเฮ้ยเราทำอะไร แต่ถ้าเราใช้แบบเป็นผ้าที่ทำความสะอาดบางทีบางคนอาจจะแบบเอ๊ะไม่สะดวกเอ๊ะทำอะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีๆมาขยี้ให้เกิดฟองเหมือนการอาบน้ำมันไม่ใช่อยู่ในที่ระโหฐานที่ส่วนตัวที่จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเรามีโปรนะคะ ก็คือจาก100 บาทปกติเราขายราคา100 บาทนะคะ วันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับคนที่ทักเข้ามาใน inbox เราวันนี้นะคะลดให้ 20% นะคะ จะเหลืออยู่ที่ 80 บาท แล้วก็เราจะส่งให้ฟรีนะคะอันนี้สำคัญเลยเราจะส่งให้ฟรีนะคะ เพราะว่าปกติเราจะมีคิดค่าส่งด้วย แต่วันนี้นะคะคือเราลด 20% สำหรับผู้ที่ทัก inbox เข้ามา ซื้อสินค้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ค่าส่งฟรีนะคะสำหรับคนที่ทักเข้ามาใน inbox ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยว ค่ะแล้วก็ไอตัวนี้นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าคุณยัง กลัวเรื่องโควิดอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะตอนนี้ที่สำคัญเลยก็คือคลัสเตอร์ที่มันใกล้ตัวเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะคะปริมณฑลเนี่ยก็เริ่มระส่ำระสายกันแล้วนะคะเพราะว่าคลัสเตอร์เริ่มจะออกไปเยอะแล้วนะคะ item ที่ขาดไม่ได้นะคะอย่าลืมนะคะแอลกอฮอล์เจลต้องใช้แอลกอฮอล์เจลที่มีคุณภาพนะคะไม่ใช่แอลกอฮอล์เจลทั่วไปซึ่งไม่รู้ว่าคุณใช้ไปแล้วมันเป็นกลายเป็นกาวหรือแป้งเปียก แล้วมันไม่ได้ฆ่าเชื้อจริงหรือเปล่าต่อให้ถูไปยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีผลในการฆ่าเชื้อไม่ใช่ว่าแอลกอฮอล์มันจะฆ่าเชื้อได้หมดเหมือนเราใช้มีดนะคะ ไม่ใช่มีดทุกเล่มจะตัดหรือ หั่นผัก ให้ขาดแล้วดีเหมือนกันหมดนะคะมันก็ต้องเป็นมีดที่คมและมีคุณภาพเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันถ้าเราใช้แอลกอฮอล์ที่มีคุณภาพดีหนึ่งก็คือมันไม่ทำลายผิวหนังเราแล้วมันฆ่าเชื้อได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยค่ะก็จะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับ รับ สงกรานต์แล้วก็รับคลัสเตอร์ระลอก 4 ของโควิดใหม่นะคะก็คือตัวนี้นะคะปกติอยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาทนะคะวันนี้นะคะถ้าใครทักเข้ามาใน inbox นะคะหรือว่าใครที่มาดูย้อนหลังแล้วมาดูคลิปอันนี้นะคะแล้วทักเข้ามาใน inbox นะคะอันนี้นะคะซื้อ1แถม1เลยนะคะซื้อ1แถม1ให้นะคะแล้วก็ ค่าจัดส่งนะคะค่าจัดส่งถ้าสมมุติว่า ซื้อ ตั้งแต่500 บาทขึ้นไปเราจะจัดส่งฟรีนะคะเฉพาะตัวนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ค่ะเราจัดส่งให้ฟรีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะคะก็คือ150 บาทนะคะซื้อ1แถม1ถ้าซื้อ500 บาทขึ้นไปเราจะส่งให้ฟรีนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะซื้อแค่1แถม1 2 ขวดนะคะก็จะมีค่าจัดส่งให้ตามจริงนะคะอันนี้ เป็นโปรโมชั่นของเรานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่เริ่มระส่ำระสายเริ่มกลัวนะคะว่าโควิดที่มันมาอีกระลอกนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีๆนะคะอย่างแรกนะคะตอนนี้ที่สำคัญก็คือเราไม่รู้แล้วว่ามันกระจายไปถึงตรงไหนบ้างนะคะวัคซีนที่มาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาที่ฉีดกันไปเราไม่รู้ว่าใครฉีดแล้วหรือยังไม่ฉีดนะคะแล้วที่สำคัญก็คือคนที่ฉีดแล้ว ตัว immune นะคะหรือตัวภูมิต้านทานเองมันยังไม่ได้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่ภูมิต้านทานยังไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยค่ะมันก็เป็นผลว่ามันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ย ไม่ได้ปลอดภัยจริง แล้วก็สามารถที่จะรับเชื้อได้แพร่กระจายเชื้อได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยค่ะต้องระวังเพราะว่า ดูจากตัวเลขที่คนได้รับวัคซีนไปแล้วก็ยังน้อยอยู่นะคะแล้วก็วัคซีนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันมาแน่นอนว่ามันส่งผลและทำให้ได้ boost immune ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะอันนี้เองเนี่ยต้องระวังว่าการ boost เราเข้าใจไหม boost ก็คือการทำมันกระตุ้นให้มันเกิด immune ก็คือภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นการกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันจริงๆเนี่ยค่ะมันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญว่าเราต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะคะไปไหนก็อย่าลืมนะคะแมสที่เราใช้ ต้องระวังว่าใช้แล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ แมสที่เราใช้เนี่ย เราไปจับด้านนอกเวลาที่คนไอจามมาหาเราหรือเปล่าหลีกเลี่ยงที่สำคัญที่สุดนะคะคือพยายามอย่าเอามือเราอย่างที่บอกค่ะเคยพูดหลายๆคลิปแล้วก็คือ อย่าเอามือไปจับหน้าจับตานะคะหรือบริเวณที่มีทางเข้าทั้งหลายนะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเชื้อมันจะเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะเวลาเชื้อที่เข้าไปในร่างกายเราได้แล้วปุ๊บเนี่ยมันสามารถติดได้ค่อนข้างจะเร็วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราสังเกตนะคะเครื่องวัดไข้ตอนนี้ก็อย่าลืมก็ยังสำคัญนะคะใครๆหลายๆคนก็ยังใช้มือแปะแปะแปะไปซึ่งจริงๆถามว่ามือ แปะไปเนี่ยได้ไหมได้แต่ว่าอุณหภูมิมันจะจริงหรือเปล่าไม่รู้คุณเคยลองเทียบไหมคะว่าเอามือกับหน้าผากเราเนี่ยแล้วอุณหภูมิมันเท่ากันไหมอย่างที่บอกเราไปจับของเย็นของร้อนมาปุ๊บมือมันก็อุณหภูมิเปลี่ยนไปแล้วนะคะมันก็ไม่ได้มีผลจริงกับเราเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะว่าคุณมีไข้จริงไม่จริง นะคะเครื่องป้องกันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหน้ากากนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแอลกอฮอล์เจลถุงมือนะคะอันนี้ก็อย่าลืมพกติดตัวไว้เป็น item ที่ยังสำคัญที่ต้องติดตัวแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะคะหลีกเลี่ยงไปในที่ที่คนเยอะๆนะคะหลีกเลี่ยงเลยนะคะการรับประทานอาหารอะไรก็สำคัญนะคะตอนนี้ถ้าใครที่แยกกันรับประทานอาหารได้นะคะไม่ไปรับประทานด้วยกันหรือใครที่อยากจะรับประทานอาหารนอกบ้านจริงๆว่ามีงานสังสรรค์หรืออยากจะรับประทานจริงๆก็ เฉพาะครอบครัวเรานะคะเฉพาะครอบครัวเราเราอย่าเพิ่งไปแบบรักเพื่อนไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะตอนนี้เฉพาะครอบครัวเรามันจะได้คุมคลัสเตอร์ได้ง่ายหน่อยว่าถ้าเกิดมีปัญหาในครอบครัวเราเราก็กักเฉพาะครอบครัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้น คิดว่าวันนี้เนี่ย นอกจากปัญหาหน้าร้อนแล้วนะคะเราก็ยังมีเรื่องของโควิดที่เรายังต้องระวังเฝ้าติดตามกันอยู่นะคะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะแล้วก็พบกันใหม่ ในไลฟ์ครั้งหน้าวันพุธหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นดีๆของเรายังมีอยู่นะคะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเราก็จะมี ของรางวัล ที่ระลึกให้นะคะใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะมีของรางวัลที่ระลึกให้นะคะแล้วก็ใครที่ สนใจผลิตภัณฑ์เข้ามาทัก inbox นะคะอันนี้ก็จะได้ลดพิเศษ 20% และก็ค่าส่งฟรีนะคะส่วนแอลกอฮอล์เจลนะคะก็150 บาทซื้อ1แถม1นะคะซื้อ500 บาทขึ้นไปก็จะส่งให้ฟรีนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ